เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตไหมคะอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่เพียงแค่ว่า เราจะต้องดูแลสุขภาพร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่เหมาะสมนะคะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการคบเพื่อนคบฝูงการไม่หลงระเริงกับสิ่งที่ยั่วยุนะคะภายนอกอะไร การวางแผนในการดำเนินชีวิตเพียงแค่นี้สำหรับสร้อยแสงดาวยังไม่พอนะคะสิ่งที่สร้อยแสงดาวอ่ะอยากจะมาแชร์ก็คือว่าเราจะต้องทำบุญทำทานนะคะทำบุญทำทานและทำสมาธิสิ่งเหล่านี้เป็นหลักสากลเลยไม่ว่าจะอยู่ศาสนาใด นะคะก็สามารถที่จะปฏิบัติได้ทำได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะติดไปในดวงจิตวิญญาณของเรานะคะอยู่ในทุกภพทุกชาติอยู่ในอนาคตของเราไปข้างหน้าในนาทีต่อไปในวินาทีต่อไปนะคะที่เราทำบุญทำกุศลทำจิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสนะคะทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ผู้อื่นมีความสุขก็คือการทำบุญทำกุศลแล้วการทำทานก็คือ สิ่งที่เรามีความเมตตาให้กับผู้อื่นไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีทรัพย์สินเข้าของเงินทองอะไรไปให้ใครก็ ให้ความรู้ก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถที่จะเผื่อแผ่ให้กำลังใจผู้คนให้รอยยิ้มให้เสียงหัวเราะนะคะให้ความสุขกับตัวเองและผู้อื่นสิ่งเหล่านี้ก็จะหมุนเวียน ฝังอยู่ในดวงจิตวิญญาณของเราและการปฏิบัติธรรมสมาธินะคะสิ่งเหล่านี้ก็จะก่อให้เกิดเป็นปัญญานะคะทำไมจำเป็นในการดำเนินชีวิตแบบไม่ประมาทก็ว่า สิ่งเหล่านี้บุญกุศลนะคะและสมาธิที่เกิดเป็นปัญญาเวลาที่เราเกิดเหตุกระทันหันสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับเข้ามา ทำให้เรา เห็นช่องทางทางออกในการแก้ไขปัญหานั้นการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ อย่าประมาทให้เราทำบุญทำกุศลทำสมาธิปฏิบัติไว้ไม่เสียหลายนะคะเพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงไหมสิ่งที่ใกล้ที่สุดนะคะก็คือวันพรุ่งนี้และสิ่งที่ไกลที่สุดก็คือวันพรุ่งนี้เพราะว่า ไม่มีใครรู้นะว่าวันพรุ่งนี้จะมาถึงไหมไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใดสิ่งเหล่านี้นะคะไม่กลับมาเกิดแต่มันก็ติดอยู่ในดวงจิตวิญญาณกลับไปอยู่กับพระผู้สร้างไปอยู่กับซอฟนะคะ เราก็จะอยู่ในท่ามกลางพลังงานบวกพลังงานที่มันดีสะสมไว้นะคะ ทำบุญทำทานทำกุศลอย่าประมาทในการดำเนินชีวิตนะคะไปละค่ะ บ๊ายบาย ตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตอนย้อน